เฮ้ยโปเกมอนตัวนี้ stat สูงมากเลย มันต้องเก่งมากแน่ๆเฮ้ยโปเกมอนตัวนี้ stat มันสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้เลยอะแสดงว่ามันต้องอ่อนกว่าแล้วมั้งเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าจำได้ว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งไม่ใช่หรอ เนี่ย CP มันก็สูงกว่า เอ้าแต่ลองกดประเมินค่าพลังดูแล้วทำไมตัวนี้มัน stat มันสูงกว่าล่ะ เอ้าแต่ทำไม CP มันต่ำกว่า แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ยังไงว่าโปเกมอนตัวไหนมันเก่งหรือไม่เก่งอะอือถ้าเกิดว่าคุณสงสัยเกี่ยวกับคำถามนั้นแล้วก็อุ้ยเชี่ยแม่งแสบตาแสบตา เพราะว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง CP IV มันต่างกันตรงไหน แล้วมันต้องดูที่อะไร ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยครับ โยก็สวัสดีกับโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกท่านด้วยนะครับ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการอธิบาย CP IV แล้วก็ Level ที่เกี่ยวกับโปเกมอนอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเทรนเนอร์มือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ CP มันดูยังไง เอ๊ะ IV มันดูยังไง แล้วเห็นเขานับกันอะสิบ สิบห้า สิบ อะไร พวกนี้มันคืออะไรอะที่นับค่า IV กันอะแล้วโปเกมอนเนี่ยมันมีเลเวลด้วยเหรอ มันไม่เห็นจะมีตัวเลขบอกตรงไหนเลย ถ้าคุณมีคำถามเหล่านี้เนี่ยก็ไปดูในเนื้อหาของคลิปกันเลยนะครับ โดยที่มาอธิบายถึง CP กันก่อนดีกว่า ซึ่ง CP เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Combat Power หรือถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็คือมันเป็นค่าพลังการต่อสู้ของโปเกมอนตัวนั้นๆครับ ซึ่งจะเป็นการบ่งบอกพลังในภาพรวมของโปเกมอนตัวนั้นๆ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าโปเกมอนตัวไหนที่มี CP ที่สูงเนี่ยแสดงว่าในภาพรวมของโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยมีค่าพลังที่สูงนั่นเองครับ แต่จริงๆผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว CP เนี่ยมันเป็นแค่ค่าพลังในเบื้องหน้าที่เราเห็นจากตัวเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วพลังจริง ๆ หรือว่าระดับพลังของโปเกมอนตัวนั้นๆจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องอ้างอิงตาม base stat ของโปเกมอนตัวนั้นๆครับ อย่างเช่นถ้าเป็นลิซาดอนเนี่ย base stat ของเขาเนี่ยจะมี HP อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม แล้วก็มีค่า defense อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเอามาคำนวณรวมกันแล้วเนี่ย base stat ภาพรวมของลิซาดอนใน Pokemon Go เนี่ยจะมีค่า stat เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง นั่นเองครับ และเมื่อถ้าผมเอาไปเทียบกับคาแม็กซึ่งเป็น starter gen ที่ หนึ่ง เหมือนกันเนี่ยจะมี HP อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาคำนวณรวมกันแล้วเนี่ยค่า base stat ของคาแม็กจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่า CP ในเลเวลที่เท่ากันแล้วเนี่ยลิซาดอนเลยสูงมากกว่าเพราะ base stat ของลิซาดอนเนี่ยมันสูงมากกว่านั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดบางคนถามว่าเอาแล้วเลเวลอ่ะมันดูจากตรงไหนเพราะกดเข้าไปเนี่ยมันไม่เห็นจะมีตัวเลขเลเวลบอกเลย
Okay.
มีแต่เลเวลเทรนเนอร์เท่านั้นนะที่บอก จริง ๆ แล้วมันมีบอกคร่าวๆนะครับผมในตัวเกม แต่ว่ามันไม่ได้บอกออกมาชัดเจนเหมือนกับในตัวเลเวลของเทรนเนอร์แต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบของกราฟนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสังเกตเนี่ยมันคือตัวกราฟไอตัวเส้นครึ่งวงกลมครับผมที่อยู่เป็น background ด้านหลังของตัวโปเกมอน ซึ่งเมื่อไอตัวขีดสีขาวตัวนี้เนี่ยมันยิ่งตันเท่าไหร่ก็แสดงว่าเลเวลของโปเกมอนเราเนี่ยมันยิ่งใกล้เคียงกับเวลห้าสิบมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าโปเกมอนในเกมนี้เนี่ยมันจะเลเวลตันอยู่ที่เลเวลห้าสิบ ซึ่งเท่ากับเลเวลที่ตันของเทรนเนอร์ในเกมเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งเทรนเนอร์บางคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมผมอัพจนแบบขีดมันตันแล้วเนี่ยแต่ทำไมแบบยังรู้สึกว่าเลเวลมันยังไม่ถึงสุดถึงเวลห้าสิบเลย เพราะว่าการที่คุณจะอัพให้โปเกมอนของคุณจนถึงเลเวลห้าสิบได้เนี่ย คุณจำเป็นต้องมีเลเวลของเทรนเนอร์เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เลเวลของ ID ยังไม่ถึงเลเวลสาม สามสิบแปด เนี่ยเลยยังไม่สามารถอัพให้โปเกมอนเนี่ยเลเวลตันได้ โดยที่โปเกมอนที่เลเวลสูงกว่าเลเวล สี่สิบ เนี่ยจำเป็นต้องใช้ เอ็กซ์ แอล Candy ในการอัพโปเกมอนตัวนั้นนะครับ โดยที่ เอ็กซ์ แอล Candy เนี่ยเราจะได้รับเมื่อเลเวลของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด โอเค เมื่อเราเข้าใจถึงว่า base stat ของโปเกมอนตัวต่างๆเนี่ยมันต่างกันแล้วทำให้ค่า CP ของโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยในเลเวลที่เท่ากันเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าแล้วทำไมโปเกมอนตัวเดียวกันเองเนี่ยทำไมบางทีเนี่ยเลเวลมันก็เท่ากันนะ ผมอัพให้เลเวลมันเท่ากันเลย แต่ทำไมค่า CP มันก็ยังไม่เท่ากันน่ะ base stat มันก็ต้องเท่ากันสิเพราะมันเป็นตัวเดียวกัน เพราะว่ามันมีส่วนที่เรียกว่า IV มาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับ โดยที่ IV เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า individual value ซึ่งมันหมายถึงเป็นค่าพลังที่เป็นเอกลักษณ์ของโปเกมอนในแต่ละตัวครับ ซึ่งวิธีการดู IV เนี่ยก็ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็คือการกดเข้าไปในโปเกมอนตัวนั้น กดไปที่ปุ่ม สาม ขีดด้านล่าง แล้วมันก็จะมีรูปริบบิ้นขึ้นมานะผมก็คือเป็นการประเมินค่าพลังของโปเกมอนตัวนั้นๆก็คือการดู IV ของโปเกมอนตัวนั้นนั่นเองครับ ซึ่งแถบของ IV ถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยในแต่ละขีดเนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นช่วงๆนะครับผมทั้งหมด สาม ช่วง โดยที่ในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น ห้า ส่วนย่อยนะครับ อย่างที่ผมขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยมันแบ่งเป็น สาม ช่วงย่อย แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยผมลองเอาเมาส์จิ้มดูนะเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเห็นว่าเป็นขีดเล็กๆเนี่ยอันนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเต็มแต่ละขีดเนี่ยมันคือ สิบห้า เพราะฉะนั้นที่เขาคุยกันว่าแบบ สิบห้า สิบห้า สิบห้าอย่างเงี้ยมันก็คือเต็ม สาม ขีดก็คือ IV ร้อยนั่นเอง อย่างเช่นผมอยากรู้ IV ของโดไซดอนตัวนี้ใช่ไหมว่าแบบเออ IV มันทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยจะเห็นว่าโดไซดอนของผมเนี่ยมี Attack อยู่ที่ สิบสี่ มีค่าป้องกันเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม แล้วก็ค่า HP เนี่ยเต็มเลยก็คือ สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยโดไซดอนของผมเนี่ยเมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยจะมี IV อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ผมจะลองยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน อย่างเมตากอสตัวนี้ของผมเนี่ยแต่ IV เนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบสี่ สิบสี่ แล้วก็ สิบ นะครับ ส่วนเมตากอสของผมอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า สิบห้า แล้วก็ สิบสาม ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นเมตากอสเหมือนกันอยู่ที่เลเวล สามสิบแปดจุดห้า เหมือนกันเนี่ยค่า CP โดยรวมเนี่ยมันก็เลยต่างกันจากค่า IV ที่ตัวอีกตัวหนึ่งมันมากกว่าตรงนี้นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆก็คือโปเกมอนทุกตัวเนี่ยมันจะมี base stat ในตัวของมันเองเท่าๆกันหมดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าค่า IV เนี่ยมันเหมือนเป็นการบวกเพิ่มจาก base stat เดิมที่มีอยู่แล้วเข้าไปอีก สิบห้า หน่วยในแต่ละช่วงนั่นเองนะครับ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นการบอกถึง CP IV แล้วก็ Level ของโปเกมอนในแต่ละตัวนั่นเองว่าไอ้ค่า สาม อย่างตรงนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกับโปเกมอนแต่ละตัวยังไง ซึ่งทำให้โปเกมอนในแต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนั่นเองครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบในคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้โปเกมอนเทรนเนอร์ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเล่น Pokemon Go กันเยอะๆนะครับผม